สั้นๆเกี่ยวกับหนูเบเวอร์นะคะสร้างที่อยู่อาศัยในลำธารนำเอากิ่งไม้ต่างๆไปก่อตัวสร้างตามลำธารสูงประมาณ 1-2 เมตรออกทำงานในเวลากลางคืนพวกมันสร้างความเดือดร้อนกับผู้ทำอุตสาหกรรมป่าไม้เป็นอย่างมากตามพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศสวีเดนและทำลายระบบนิเวศค่ะ
Du ser att den är
ดู ใกล้แล้ว ใกล้ขาดแล้ว ดูสิ หนูยักษ์ ร้ายกาจนะ อ๋อดูสิ มันเกือบจะขาดแล้วเนี่ย เขาก็เลย กลัวที่จะ ต้นไม้เนี่ยจะล้มใส่หัวคน อันตรายก็เลยมาตัด เลยแม้กระทั่งเขา เอาสีมาทานะ มันก็ไม่ยอมหยุดที่จะแทะนะ
Hur duktig han är.
และนั่นถ้าเป็นประเทศไทยนะคะระบบสมดุลของเจ้าหนูพวกนี้ก็คงจะดีขึ้นนะคะเพราะว่าประเทศไทยอย่างที่เรารู้นะคะมีหลาย เขตของประเทศไทยนะคะที่ จับหนูไปเป็นอาหารนะคะไปย่างเป็นอาหารนะคะแต่ประเทศสวีเดนเขาไม่ทำนะคะแต่ว่าจะมีการ ล่านะคะล่าเจ้าหนูพวกนี้นะคะในช่วง บางฤดูเท่านั้นนะคะตอนที่พวกเขาท้องและมีลูกนะคะก็จะมีการระงับนะคะและคนที่ไปล่าสัตว์พวกนี้จะต้องมีใบอนุญาตแล้วก็มีความรู้ด้านการล่าสัตว์เท่านั้นนะคะ